สวัสดีครับ เพื่อนๆที่มีใจ รักเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะพามา เยี่ยมชมนะครับหลังจากที่ เรานั้นได้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็ แช่ขังมาอย่างน้อยหนึ่งเดือนครับผม จะพาไปดูว่า เสียอะไรได้อะไรนะครับ ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือ เอ่อน้ำเริ่ม ทยอยเหือดแห้งไปนะครับหลังจากที่ น้ำลดก็ได้ทำการเปิดท่อระบายออกนะครับที่ ตรงถนนเนาะ ที่เคยทำคลิปไป น้ำไม่ไม่ได้ทะลักไหลเข้ามาเต็มๆแต่เพียงแค่ว่าซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ปริมาณน้ำก็เยอะ น้ำได้ถูกระบายออกไปสองวันแล้วครับเดี๋ยวยังไงจะพาไปเดินดูว่า รอบๆฟาร์มของเรา เสียหายกันอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามกันเลยครับ อันนี้คือ ผลงานหลังจากที่ลดลงไปนะครับ ก็พบความเสียหาย กับต้นไม้นะครับต้นแรกนี่เลย ก็คือ เพกานะครับ ก็ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาเรานะครับ ต้นลิ้นฟ้านะครับ นี่ เราสังเกตเห็นว่าดอกเราดีใจครับนึกว่า เอ่อเขาจะรอดที่ไหนได้เขากำลังจะตาย <laughs> ก็น้ำแช่ขังครับหนึ่งเดือนก็คือรากเน่าครับผม อ่ารากเน่าแต่ต้องคอยดูอีกทีหนึ่งว่าจะยังคงเหลือ เหลืออยู่ไหมนะครับหลังจากน้ำได้ลดแห้งลงไปแล้วยังมีรากอะไรบางส่วนที่ยังใช้ได้อยู่หรือไม่เนาะก็เสียหายไปหนึ่งครับ กอตะไคร้ที่มีอยู่ก็ไปทั้งหมดเลยนะครับตะไคร้ อันนี้เป็นต้นมะกอกครับยังอยู่ที่ทำกับ เวลาทำส้มตำมาครับนี่มะกอกยังอยู่เนาะเพราะว่าน้ำไม่ได้ท่วมขังอะไรมาก อันนี้วันนี้จะไปทำการ พาเดินชมด้วยแล้วก็ หว่านอาหารล่อปลาไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าปลาธรรมชาติก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เห็นระดับน้ำนะครับรอยระดับน้ำที่ลดลงนะครับ ยังมีข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวอยู่นะอยู่ฝั่งตรงนั้นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู เนื่องจากว่าน้ำยังสูงอยู่เห็นไหมครับเป็นข้าว กอขอนะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ น้ำยังเยอะอยู่ ก็หลังน้ำลดครับ วันนี้ก็จะมาทำการ หว่านหัวอาหารไว้ครับก็คือล่อล่อไว้ นี่ เชื่อกันว่าปลาจะ หอมกลิ่นหัวอาหารครับ เราได้ทำการปลูกต้นยางนาเนาะรอบๆแปลง ก็ยางนาเป็นไม้ป่าครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า มีการเซเซไปเล็กน้อยแต่ไม่ได้มีอะไร เหตุที่ผลิใบก็น่าจะมาจากว่า นะครับ เข้าฤดูหนาวเนาะ ตอนนี้น้ำก็ลดลงไปเยอะครับ คาดว่าวันนี้ เอ่อ ตัวสันคลองตรงนี้จะโผล่ขึ้น ครับ นี่รอยระดับน้ำครับสูง คิดว่าถ้าน้ำขังอยู่นานเนี่ยลดลงไปแล้วประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับนี่เป็นรอยของมันอยู่ อืม อันนี้เริ่มมี ดินโผล่แล้วครับ มาหว่านอาหารปลาครับผม นี่ ล่อไว้ เช้าเย็นครับ <coughs> ก็ทำมาได้สามวันติดแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สามนะ วันที่สาม เป็นปลาที่เราไม่ได้เลี้ยงเนาะ คือ ข้อดีของไม่ได้เลี้ยงก็คือไม่ได้ใช้หัวอาหารเนี่ยครับ แล้วเราเป็นคนเลี้ยงปลา เรารู้ครับว่า กว่าปลาจะโตนี่มีต้นทุน เยอะนะครับแล้วก็หลายขั้นตอนด้วย ตรงนี้เป็นเพียงขั้นตอนสั้นๆเล็กๆน้อยๆถ้าเราทำได้ก็น่าจะดีอ้าวเจอปลาตัวหนึ่ง เป็นไงจับเลยดีไหมเออเย็นนี้จะใส่รอบกบนะครับ อืม เนี่ยดู <laughs> ได้ปลาตัวหนึ่ง เย็นนี้จะหารอบกบมาใส่นะครับตรงที่ เอ่อ มันโผล่แล้วเนี่ย ฝั่งนู้นจะโผล่แล้วนะเพราะว่าสูงอยู่ หัวหารจะมี กลิ่นหอมเนาะสำหรับปลานะ จะมีความหอมอยู่ เอ่อต้นมะม่วง น้ำท่วมไป ก็ยังอยู่ครับนี่ มะม่วงเนาะ ยังอยู่ทุกต้นแหละมะม่วงน่ะเออ ความเสียหายก็มีอยู่บ้างแต่ไม่มากเพราะว่า ณรงค์ศักดิ์ฟาร์มนั้นไม่ได้บ้าต้นไม้มากเนาะ เนื่องจากว่าเป็น เกษตรอยู่แต่ว่าเกษตรธุรกิจไปอย่างนั้นเนาะ เออก็เลยไม่ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรมากเพราะตรงนี้ก็ออกแบบไว้แค่นี้จริงๆตรงนี้จะมีกำแพงนะครับ แนวกำแพงที่ทำไว้ก็โดนน้ำท่วมไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราได้ ได้ทำการเออ เขาเรียกว่าเทคานไปด้วยเนาะมันก็เลยแข็งแรงมันยึดกันไว้ ทีนี้ด้านขอบ ถามว่าเราจะแก้ไขยังไงบ้างล่ะทีเนี้ย เ เห็นควรอย่างยิ่งว่าต้องเพิ่มระดับ นะครับ ของดิน แนวกันดินให้สูงขึ้นกว่านี้อีก นะครับอย่างน้อยให้ได้ระดับที่ ตรงจุด ที่เราอยู่ครับ ต้นไผ่นู่นนู่น ก็คือน้ำไม่ท่วมเนาะ อืม หญ้าเนเปียที่ปลูกในริมคลองก็คือตายนะครับเกือบหมดนะ ตายเกือบหมดเนื่องจากว่าขาดออกซิเจนขาดการสังเคราะห์แสง ที่อยู่ในรากเนาะ รากพืชนี่ไม่โดนอากาศไม่ได้นะครับ ก็ทำให้ต้นพืชนั้นเฉาตายไปได้ เฮ้อมะม่วงยังอยู่ ทุกต้นเลยครับ แต่ว่าหลังจากนี้จะมีผลอะไรหรือไม่ต้องคอยติดตาม เออ ก็ถือว่าแข็งแรงดี ให้หัวอาหารครับ ตรงนี้โผล่แล้วนะครับเนื่องจากว่าสูง เอ่อ หลังจากน้ำท่วมก็จะเจอ เนี่ย ดินนี่ ยุบตัวอ่อนตัวว่างั้นเถอะ เดินก็จะเป็นรอยลึกนะครับเดี๋ยวจะมาใส่กบตรงนี้แหละเย็นนี้ เออ เดี๋ยวจะพา ทำคลิปให้ดูว่า ใส่กบแล้วมันจะได้ไหมกบอ่ะ เนี่ยเหมาะเลยใส่กบเลย ชัด ก็คือช่วงนี้จะไม่ให้ มีการใส่มองครับตรงนี้ เพราะว่าจะจับปลาเนาะจะให้ปลาเข้า ปลาเราไม่ได้เลี้ยง ให้เข้าเองโดยธรรมชาติ เสียหายอยู่เหมือนกันนะครับมีปลาอยู่เข้าใจว่า ปลานิลปลาทับทิมของเราก็ตัวใหญ่แล้วนะครับประมาณแปดขีดก็รวมๆสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว ก็หลุดออกหายออกไปนะครับ ไม้ยางนาก็ยังอยู่นะครับยังไม่ได้เสียหายอะไร เป็นไงครับดูสภาพความเสียหายครับ อันนี้คือข้าวเก็บเกี่ยวไม่ทันก็เสียหายหมดครับ เอาไปได้นิดเดียว ข้าวถ้าปล่อยให้จมน้ำก็ เอ่อ เมล็ดจะเป็นสีดำเนาะ ก็ไม่สวยนะครับ แล้วก็ ตัวตอสังก็เน่าเปื่อยไปแล้ว ครับ เห็นไหม อันนี้หญ้าเนเปียตายหมดครับ นี่ เฉา ไม่รู้ว่าจะยังรอดอยู่หรือเปล่าครับ กว่าน้ำจะ เหือดแห้งไปก็อีกหลายวัน นะครับอาจจะสองวันข้างหน้านี้ ให้หัวอาหารไว้ครับ อู้ ตกหลุม โอ้โห เออ <laughs> เออ ตรงนี้เป็นการขุดปีแรก แล้วก็เออ เป็นแนวคลองครับโอ้เมื่อกี้ เสมอเข่าเลย ก็คือเราได้เอาตอไม้ยูคาเนี่ยฝังลงไปในนี้แหละทีนี้ ก็เดินก็ต้องระมัดระวังอันนี้เดินตรงขอบเนาะ ถ้าตรงกลางตรงนี้นี่ ตรงกลางๆเนี่ย ก็มีสิทธิ์ยุบได้ตลอดเผลอๆเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยในช่วงเวลานี้นะ ก็คือ พอขาลงไปแล้วไปเจอตอไม้ยูคา ก็อาจทำให้ไม้ยูคาขูดขาเราได้ เออ อ่ะนี่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งทางทิศเหนือครับฝั่งทางทิศเหนือไม้จะใหญ่หน่อย เนาะก็ก็เริ่มโผล่ละดิน ก็ให้หัวหารไปตลอดแนวแล้วก็ในขณะเดียวกันพาชมด้วย เอ่อหากท่านผู้ชมผู้ฟังมีไอเดียอย่างไรนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาแนะนำเราหน่อยครับก็คือน้ำท่วม น้ำท่วมปีนี้หนักเหลือเกินครับ ก็ มีนานี้ผมก็จะอายุสี่สิบปียังไม่เคยมีปัญหาน้ำท่วมขนาดนี้นะครับ น้ำจะไม่สามารถมาได้เนื่องจากว่ามีแนว แนวถนน กันไว้อยู่นะครับแต่รอบนี้เข้ามาได้ก็คือ มันแทบจะท่วมถนน ที่เป็น แนวกั้นน้ำตลอดแนวเนาะ แล้วเกิดแรงดันครับก็เอาไม่อยู่ไง ฝืนกับธรรมชาติสู้เขาไม่ได้หรอกครับ น้ำนี่ เขาสามารถซึมได้ครับตามรากไม้ก็ได้ ถ้าเกิดอยู่สูงเท่าไหร่ก็เกิดแรงดัน ซึ่งมหาศาลมากเราไม่สามารถเอาอยู่ น้ำไปเจอดินก็อ่อนตัวครับ เจอสิ่งสกปรกก็ล้างยังล้างได้ <laughs> นั่นคือน้ำครับไปแข่งกับเขาไม่ได้ เออ ก็ค่อยมารอดูกันว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันใช่หรือไม่เนาะในการที่จะ เอ่อ มาล่อปลาธรรมชาติไว้นะครับ ถ้าไม่ล่อไว้ก็ไปหมดแหละ เนาะเดี๋ยวจะมีอีกทีหนึ่งตอนจับปลา พอน้ำค่อยๆแห้งลงก็จะมีปลา เล็กปลาน้อยให้เราจับสามารถเอามาปล่อยได้อีกนะครับ ต้องขออภัยในการถือกล้องนะครับอาจจะ ไม่ได้นิ่ง เท่าที่ควรครับซึ่งก็เรื่องจริง <laughs> อ่า มาดูระดับน้ำตรงที่ กระท่อมนะครับที่ทำกระท่อมนอน นอนนอนเฝ้าปลาเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้ เป็นเนินดินแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะใส่รอบกบเหมือนกันนะ นี่เอาตรงนี้แหละ นี่ รู้สึกจะมีเยอะอยู่ ก็น้ำยุบลงแล้วติงท่วมจนถึงบันไดขั้นที่สองนะ เดี๋ยวให้อาหารปลาแป๊บหนึ่ง ข้างที่นอนนี่แหละ นอนกลางคืนได้ยินเสียงปลาอยู่ นี่เห็นไหมเห็นรอยที่เสาไหม เออ เป็นสังกะสีปิดหมด ลมเข้าไม่ได้ อุ่นดีครับ เฮ้ ไม่มีเสียงรบกวนครับ กลัวอยู่อย่างเดียวงูจะขึ้นไปอยู่ด้วยหรือเปล่าตอนที่น้ำมาเยอะๆนะตอนนี้น้ำลดแล้วไม่ไม่ค่อยกลัวแล้วนะ นี่รอย สูงเลยครับเหลืออีกแค่ ไม่กี่เซนเอง ประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณไม้บรรทัดไม้บรรทัดหนึ่งได้ อืม นี่ นู่นนะเออประมาณสามสิบเซนติเมตรอ่ะ สามสิบเซนอ่ะก็ถึงเราแล้ว เออ ก็พามาดูมาชมครับ ภาพหลังน้ำลด มีอะไรได้มีอะไรเสีย <laughs> ข้าวเราเก็บเกี่ยวได้ทันครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเป็นไม้ที่อยู่ด้านในพืชอยู่ด้านในต้นฝรั่งยังอยู่ครับแล้วก็ เอ่อ มังละมุดอยู่น้อยนาอยู่ นะครับแล้วก็ มะม่วงก็ยังอยู่ ตายอยู่ไม่กี่อย่างครับ โอเคพามาดูมาชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ หากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามเพื่อจะรอดูคลิปดีๆที่เรากำลังจะพาสร้างเนื้อสร้างตัวจาก ตัวเราเองครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ท่าน สามารถนำกลับไปดำรงชีพดำรงชีวิตต่อไปได้ ต้นทุนไม่สูงสู้ด้วยตนเองครับ ลาไปก่อนวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ